อ้าวเช็ด เอาชีวิตคนไปเป็นเงินว่ะแม่ง เอ้าสู้แล้ว หรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้นี่ไง God of Avarice สู้หรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อ Defeat ใช่แล้วล่ะ
恭喜发财
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดดูดดูดเฮ้ยดูด โอ้ยเช็ด
医者，当不得为。
โอ้ย จะแย่ จะแย่ จะแย่แล้ว อุ้ยโดนดูดอีกแล้ว เอ็ดแค่ นอนซะมึง
医者，当虎穴寒岭。溜了溜了。
อืม โอ้โห ดูรองเท้าอลังการเหลือเกิน หน้ากากหลุดเลยมึง เผยโฉมหน้าที่แท้จริงของเจ้าออกมาซะ อาวุธของเจ้าเป็นยังไง ฮะ โอ้ย ไฟอีกแล้ว ดาบคู่ด้วย ดาบใหญ่คู่ด้วย โอ้โห เชโด อุ๊ยอุ๊ยท่าทองเลยมาถึง อือหือ ถีบซะหนึ่งดอก
痛快呀！溜了溜了。
อุ๊ยอุ๊ย อื้อหือ ไอ้เชี่ย
蝼蚁罢。
นอนซะหน่อยไหมเล่า
溜了溜了。
อื้อหือ อืม กดอะไรวะ
医者，当不得有鸟。
蝼蚁罢。
医者，当虎穴寒灵。
อื้อหือมึง มันมีเกาะซ้อนเกาะอีกทีหนึ่ง อื้อหือ อื้อหือไม่โดนด้วย
退为进。
不为线。
โอ้ย หืม
医者，当空不身。
โอ้โห แม่ง ผ่านหรือเปล่าวะ กูก็จะตาย มันก็จะตาย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่เช็ด โอ้ยนี่เหมือน ทำอะไรวะ เฮ้ย
为一，好。
อะไรวะ ทำอะไรวะ อะ ยิง เออ อะไรวะ เดี๋ยวอ่านไม่ทัน เฮ้ย
行善。
โบ อ๋อ ชุด โอ้ โอ้ มองไม่เห็น แตก โอ้ แล้วก็เป็นเกาะซ้อนเกาะอีกแล้วมึง อะไรวะ อืม แตกทั้งหมดหนึ่ง เฮ้ย แพรรี่ไม่ได้ด้วยเหรอวะ ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
为一，
เฮ้ย
医者当抚救寒灵。听，你能听到？
ได้ยินใช่ไหม
孤身一人。
เธอไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะ